Nej,
Vilken smyck det där.
nej ไม่ได้สอดเลย
อะไรไม่ได้ซอส ว่าได้ฮะหรอ
Trenger mer.
มีแต่ซอสตัวนี้ หาไปทั่ว อันนี้ออกมาฝีกากัน อยู่กันครบวันนี้
Kan fråga.
อันนี้ อันนี้ เขาเขาแถมหรือว่าเขาต้องจ่ายเพิ่ม ครีม
ไม่ต้องจ่าย
ไม่ต้องจ่าย
Mamma vill du ha socker eller?
ไม่เอา แล้วดูกระเป๋าใส่ช้อนมาให้แม่เลยอ่ะ จะถ่าย เอาทำไมแก้วใหญ่จังอ่ะ
ไม่รู้
แก้วใหญ่มากอ่ะ
Ja, kan. Tycker det är lite socker. Så alkohol.
Va?
Alkohol. Alkohol? Nej. Känns god.
เช้าเช้าเนี่ยกินกินกาแฟเนี่ยปลายช้อนนะทุกคน ประมาณเนี้ย <laughs>
Ja, de snålar inte med
ชงกาแฟกินที่บ้านอะ
vaniljen, ja.
เอากาแฟแค่เนี้ย เออ แต่วันนี้ขอหนึ่งแก้วหนึ่งแก้วใหญ่เพราะออกมาฟรีกันเนาะ ไป ไปทำงาน วันอาทิตย์ อเล็กบอกว่าทำ เอ่อทำไม่ดึกแม่เขาว่านะ ไม่ใช่ตีหนึ่งตีสองเขาว่า แม่บอกทำไปเลย <laughs> ถ้าไหวก็ทำไม่ได้ว่าอะไร เหมือนเดิมจ้ะทุกคนพาสต้าเนื้อให้ สามหนุ่มเนาะอเล็กไม่ได้กินจ้ะแต่ว่าก็ขอห่อเนาะเพราะว่าแม่บอกว่าแม่ทำพาสต้าเนื้อนะ ตัวเองจะห่อหรือเปล่าแม่ไม่อยากทำอีกอย่างหนึ่งให้อเล็กอะไรอย่างเงี้ยขี้เกียจทำห่อเขาว่างี้ เออ เราก็ เหมือนบังคับให้ลูกห่อนะ <laughs> แม่บอกว่าอเล็กไป ไปซื้อกินก็ได้นะ เขาบอก ไม่เอาห่อก็ห่อเขาว่างี้ <laughs> เขาไม่มีตังค์เขาว่างี้ <laughs> เนื้อจ้ะ เดี๋ยวผัดเนื้อก่อนจ้ะ เหมือนเดิมจ้ะ ปิดปากปิดจมูก <laughs> จะขอไปไปเปิดประตูนิดนึงเนี่ยจะกด แม่ปิดประตูห้องให้แม่หน่อย ปิดประตูห้องแม่น่ะ กับตัวน่ะ อืมปิดหน่อยมันเหม็นเนื้อลูก ช่วงเนี้ยแมทธิวเขาขอกินบ่อยๆอันเนี้ยพาสต้าเนื้อน่ะ ก็เลยต้องทำให้เขาหน่อย มันก็แบบช่วยเรา ไม่ต้องคิดเมนูจ้ะ กินซ้ำๆก็กินได้ไม่เป็นไร พริกไทยดำแล้วก็เกลือจ้ะ ปรุงนิดนิดหน่อยๆก่อนจ้ะ เดี๋ยวค่อยปรุงใหม่ ผัดไปก่อนนิดนึง โอเคประมาณนี้เดี๋ยวพักเนื้อไว้ก่อนนะจ๊ะ หัวหอมจ้ะ เทียม พาสต้า ใส่ชีส ผักชีฝรั่งมีนิดเดียวไม่ได้ซื้อจ้ะ เหลือตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็ อันนี้เราใส่ไม่หมดตั้งแต่แรกเนาะ แม่เอ้ยมาจับกระทะให้แม่หน่อย จับกระทะให้แม่แล้ว ทำไป เนี่ย เอามาผักแกลงมา
Mm, gör det nu.
เสร็จเรียบร้อยจ้าทุกคนพาสต้าเนื้อโอ้ยหล่นละ
Glömde jag.
เสียดาย
เสียดาย อืม
เสร็จแล้ว
อืม
ทั้งกินทั้งห่อจ้า
อืม
เจนเจนมีแพนเค้กด้วยจ้าข่อยบ่ฮู้ว่าข่อยสิกินหยังพี่น้อง
Jag ska inte sätta på det.
สองชิ้นพอไหมเนี่ย เพราะว่ากินข้าวด้วยอ่ะ
ยี่สิบ Sa du det?
หืม
Nej, jag hörde inte. Jag hörde bara tvåan. Så jag tror
ยี่สิบอะไร Herregud Tjoa åt med det hjälpa det förstår hej ingenting.
Jag tull, jag tullar med dig.
Du ikke tulla mycket.
Du sa två skivor, då sa jag på skoj tjugo. Det är inte likadant, mamma.
Herregud mycket.
Herregud, oh my Buddha.
Jag tänkte.
แล้วสองชิ้น
Nej, jag tränar.
ของอเล็กนี่เป็นห่อ เอาตักข้าวใส่จานให้แม่หน่อยสิเพราะว่าเดี๋ยวกิน
Upptagen här.
ตักข้าวใส่จานให้แม่เนี่ย
Jag är lite upptagen här. Ser du inte det?
ของอเล็กห่อจ้าเพราะว่าอเล็กไม่อยู่เนาะอเล็กไปทำงานจ้าทุกคนจ้า กีวี ใส่ลงไปแล้วก็
Vad?
ให้อเล็กจ้ะ
Ja.
อะ ข้าวนิดเดียวไม่ต้องเอาเยอะแม่มีแพนเค้กอยู่วะ
Kolla går kläder för fan.
Herregud Anette Snälla.
Ingen tycker om det.
Nej.
Går det bra för dig?
Jag måste vara ganska bredbent så byxorna drar av. Oj, Mycket ska du ha då, mamma?
เอานิดเดียวค่ะหวานนิดเดียว อาหาร
Vad räknas som nytt det då?
วิธีนิดเดียว
Här.
เยอะไป
Man säger lite grann, man kan inte ha för mycket.
อันนี้ขอ
Jag måste värma.
Ser ut som en lång kalsong.
ขอแม่แล้วกัน ขอแม่หมดแล้วกัน กี่วิ
Sluta.
Jag måste, jag måste hämta en sked till dig här.
เอื้อ
Ja.
เอ
Jag bara sig finger också.
เอ กล้วย โอ้ย สิว่าหยังก็ลืม
En ban en ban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 a.
Jag äter inte banana, banana.
Bananana. Bananana.
Jag äter inte det, jag lovar. ทุกคนอาหารเสร็จแล้ว
น่ากินเนาะ
น่ากินเหรอ
แต่แม่ไม่กิน
แม่ไม่กิน มันน่ากินแต่ว่าแม่ไม่กิน
อ่ะของใคร
คืออะไร เอ่อของแมทธิว คอเนื้อเยอะ
คนเนื้อเยอะ
ตรงนี้ใช่ใช่ตรงนั้นอู้อืมอืม
พอไหม
โอเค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  En till köttbit kanske.
ไหน
ของพ่อ Något för han.
ซีเบอร์
Ja, ja, jag håller och väntar. Jag lite.
Bestämt.
พอไหม
Jag tror det är bra.
เอาเชิดอีกไหม
Ja, nej, det går bra. Jag kan ta, kan ta matlåda sen. Viktigt att han har kött.
Skiter jag i.
ของอเล็กจ้ะ
Vad har jag? Han får allt. Oj. เร็วไป ไว้หน่อย ไม่มีคำ
โอเคจ้ะทุกคนจ้า มื้อค่ำมีทั้งของหวานของข้าวนะจ๊ะ นี่จ้ะ ของอเล็กโอ้ย ของอเล็กหนึ่ง ของพ่อได้สอง กินหนึ่ง กินหนึ่ง อันนี้คนละจาน เล็กได้ห่อโอเคทุกคนไปกินข้าวแล้งกันจ้า เชอ
<laughs> Alltså jag ska ta några år.
ทุกคนกินข้าวกันจ้า เย้ลืมเอานี่มา
Bugg.
แยม ลืมเอาแยมมา
Jag vet inte om jag kommer orka äta upp det där. Nej, jag menar det där.
สอง
Efter. Ja, men jag kommer vara jättemätt efter det här.
ก็ก็รู้ว่าตัวเองมีขนมด้วยแล้วทำไมเอาเยอะ
Du tog ju jättemycket åt mig.
ไหนดูซออยู่เดี๋ยว
Ja, exakt. Du sa det.
Men sluta.
ค่อยกินข้าวกับผัดหน่อไม้เมื่อวานนะจ๊ะหน่อไม้หมูสับเมื่อวาน เอานิดเดียวจ้ะเพราะว่ามีไอ้แพนเค้กด้วย เดี๋ยวเราอุดไปวิสเดอันนี้เก็บไว้กินแต่ตัวเองก็ไม่กินแล้วมื้อต่อไปตัวเองไม่กินแล้ว
ไม่มีเวลากิน
ก็เอาไปใส่ห่อข้าวให้พ่อ แบ่งนิดนึงไอ้ตัวที่มันได้นิดนึงอ่ะไป
Ingen fara. Det är bara pannkakorna jag inte vet om jag kommer äta upp.
Verkligen smakar rostbiff.
Er det forskjellig?
Mm. Eller hur?
Och det är ju rostas.
Men hvilken er smaker godt igjen?
Det här är godare tycker jag.
Ja.
Det er dyrt igjen.
Ja, det.
Dyrt är gott.
Det er som har bare kjøtt. Ikke den noen hva du kaller det.
Brosk.
Ja.
Känner.
Tjena.
Senor.
Ah.
อเล็กเขาไปทำงานเขาบอกแม่ว่า เออ ไม่ดึกแม่เขาว่าอย่างนี้เพราะว่าเริ่มงานสี่โมงเย็น แล้วเขาก็ไปก่อนเวลาเพราะเขาไปติวไปติวการบ้านด้วย ติวข้อสอบ เสร็จแล้วก็ ทำงานสี่โมงเย็นเขาบอกว่าไม่ถึงตีหนึ่งตีสองแม่สีเสื้อเล็กแต่พ่อพี่น้อง
บ่เสื้อดอก โอ้มันมีสปาเกตตีด้วยบ่
Men
ไม่หนึ่งเส้น
vi har haft Alexander med oss idag faktiskt. Det var ju lite kors i taket.
อืม
Vadå?
Att vi har haft med oss Alexander idag på dagen.
Ja, ja, det var länge sedan. Alla fyra gick på gymmet.
คิดถึงเขาแล้วสิ
Nej. Det var มันมันแปลก
อืม
ทั้งสี่ ไปด้วยกัน ในห้าง
สี่คนไปด้วยกันในห้าง
นานมาก
มันนานมากแล้วมันไม่ได้เจอกัน
มันแปลก
มันรู้สึกแปลก
มันไปกับเพื่อนที่ยังไม่เจอ
เหมือนไปกับเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันนานเหรอ
อืม
หมายถึงอเล็กเหรอ <laughs> วันนี้ไปดื่มกาแฟกันนะทุกคน เห็นสองหนุ่มไปด้วยจ้ะทุกคน วันนี้ไปดื่มกาแฟกัน แล้วก็กินเค้กกันใช่ไหม แมทธิวเขาบอกว่า เออมันแปลกมาก เพราะว่าไม่ได้ไปสี่คนแบบนี้นานมาก แล้วทีนี้เหมือนแบบเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันนานอ่ะ ถามว่าอเล็กใช่ไหมใช่ <laughs> อเล็กไม่ได้เจอกันนาน
ถูกต้อง
อร่อย ผัดนี่อร่อยมาก
Ja, men där. Mm.
Du har din egen mat, okej? Lugna ner dig.
Jag bara sa att den var jättegod.
Mm.
Nej.
Bröd.
Ja, men jag ska inte ha det mer, det kände jag. Jag tänkte att jag vill inte slänga det, men nu blir det för mycket.
Du måste äta upp dem du har bröd. Det måste du göra.
Nej.
Det måste du göra.
Ska jag slänga den då?
แล้วทำไมไม่ใส่ถุงไว้ผูกใช่ไหมคะ
Jag kan lägga de andra tre i påsen.
Ikke noe. Äta.
Sluta nu.
Jag kan fan inte ta det seriöst alltså.
Mamma, mamma.
Nej.
Tugga.
Ikke se på nabotallerken.
Men jag undrar vad tog vägen han?
Du kollar där och du kollar här.
ชอบแอบมองจานเพื่อนบ้านเนาะป๊าป๊าเนี่ย
เพราะเขากินเร็วมาก เขาก็ต้องดูว่าแมทธิวกิน
Han äter fort, han tuggar inte.
Ingen som dig då. Sätta ett, två, tre här.
Nej. Kanske hamster ska spara.
Jävla snusläpp alltså.
Apa.
Nej. Nu är du inte snäll.
Jag vet.
Oh!
Därför säger jag.
En till.
Kanske prova, kanske prova lite pakwan?
Nej.
Nej.
Aldrig.
ผักหวาน
Fel, jag säger fel.
Grönsakssätt.
Vad sa du grönsaker?
ผักหวาน
Pakwan.
อ่ะปาก
Pakwan.
ปาก
Pak.
Why not?
โอเคทุกคนกินของหวานต่อ <laughs> ไม่ใช่ของหวานหรอก <laughs> กินเป็นอาหารเช้าก็ได้แบบนี้นะนะ <laughs> เนาะทุกคน กิน เอาก่อนเลย
Ah, jag är im. ฮะ
ทอได้
Ah.
Åh herregud. อ่ะอิ่มอืมกินมันบ่บ่ฮู้ดอก
Och det var länge, det var länge sedan jag åt pannkaka.
กินก่อน
Jag har inte ätit sedan i fredags.
กินให้หมด เพราะเดี๋ยวหาขนมขนมกินอีก อันนี้
Åh jävlar.
อันนี้ดีกว่า
Ah.
เอาอันนั้นนะ
Du grönsaker. Jag spiser grönsaker. Nej, frukt med.
Kom igen mamma, ta första papper kanske. Ja, det är bra.
อืมกล้วยมันมันแข็งดี
กล้วยมันแข็ง ก็กินแข็งๆนั่นแหละกล้วยถึงจะดีอ่ะ
อืม
กินนิ่มมันมีแต่น้ำตาล กล้วยสุกมากมันมีแต่น้ำตาลไม่ดี
ดี ดี
อืม
คิวี
อันนั้น
Spiller jag det här på mina braxer då är det fan hej, tack och godnatt alltså.
Det här måste jag prova.
Va? Han är så stor.
Jag vet inte. Kanske Alexander bor redan.
Jag må lägga sängar i en sida där, en sida Alexander med samma, samma rum. Jag vi kan inte göra någonting, snälla.
Jag ska hemma en månad så ska jag dra igen.
Ja. Ja, det är bara åtta månader.
Ja, och?
Och. Du är så dejlig. Alltså, och. Det här är mina föräldrar.
Ja, du vet det.
Då kanske vi måste börja tänka vad vi tycker om dig då.
Fy fan.
Men hallå, du ville göra det först. Där vi säger och, och,
Mm, då var vi jätteledsna först, nu är vi bara...
Men jag säger inte, jag säger inte att jag vill gå för att jag vill bort från er. Jag säger bara att jag vill gå för att det är kul.
och, och.
Jo, men ma- mamma, i begynnelsen vi kände så här, åh fan sorgligt, nu bara jippi.
Min svenska nu.
Jag är klar för idag.
Du ska diska.
Ha det bra.
Behöver min jacka.
Du ska diska med det.
Nej.
Ställ upp igen till nu.
โอเคจ้ะทุกคนอิ่มแล้วยัง
Mm.
อืม
Det var jättegott, mamma.
อะไรจ้ะ ได้สอง
Jag har ärenden.
ได้สองอย่างวันนี้ <laughs> กินอิ่มกันเลยทุกคนจ้ะละสู่งานกันไหมจ้ะมื้ออื่นพอกันไหมเนาะจ้าสำบายดีสวัสดีเด้อท่านผู้ชม
Ja.